ภูมิศาสตร์ม.2 1 ข้อสอบวิชาภูมิศาสตร์ม.2 หน่วยที่ 1 เทคโนโลยีทางภูมิศาสตร์ 1. Remote Sensing บันทึกคุณลักษณะของสิ่งต่างๆบนพื้นโลกได้โดยอาศัยสิ่งใด 1. การสื่อสารผ่านวิทยุ 2. การสะท้อนคลื่นเสียงความถี่สูง 3. การตรวจจับคลื่นความร้อนของสิ่งมีชีวิต 4. การสะท้อนหรือการแผ่รังสีพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า ตอบข้อ 4 การสะท้อนหรือการแผ่รังสีพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า 2. ลักษณะภูมิอากาศเช่นไรเหมาะต่อการถ่ายรูปทางอากาศมากที่สุด 1. ฝนฟ้าคะนอง 2. แดดร่มลมตก 3. ท้องฟ้าสว่างแจ่มใส 4. เมฆหมอกปกคลุม ตอบข้อ 3 ท้องฟ้าสว่างแจ่มใส 3. ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับการถ่ายรูปทางอากาศ 1. รูปถ่ายทางอากาศไม่สามารถนำไปขยายได้ 2. การแปลความหมายต้องใช้คอมพิวเตอร์เท่านั้น 3. บันทึกภาพโดยใช้คลื่นไมโครเวฟซึ่งมีช่วงคลื่นยาว 4. กล้องถ่ายรูปทางอากาศมีลักษณะคล้ายกับกล้องถ่ายรูปทั่วไป ตอบข้อ 4 กล้องถ่ายรูปทางอากาศมีลักษณะคล้ายกับกล้องถ่ายรูปทั่วไป 4. ระบบการบันทึกข้อมูลแบบ Passive และ Active แตกต่างกันในด้านใด 1. วงโคจรของดาวเทียม 2. การใช้พลังงานดวงอาทิตย์ 3. ชนิดของฟิล์มที่ใช้บันทึกภาพ 4. วิธีการวิเคราะห์ข้อมูลที่บันทึกได้ ตอบข้อ 2 การใช้พลังงานดวงอาทิตย์ 5. ข้อใดของการบันทึกข้อมูลแบบ Active คืออะไร 1. บันทึกและส่งข้อมูลได้ตลอดเวลา 2. มีค่าใช้จ่ายต่ำใช้เทคโนโลยีพื้นฐาน 3. สามารถบันทึกข้อมูลได้ในฤดูแล้ง 4. ฟิล์มมีคุณภาพสูงขยายได้หลายเท่า ตอบข้อ 1 บันทึกและส่งข้อมูลได้ตลอดเวลา 6. ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบหลักในการวิเคราะห์ภาพจากดาวเทียม 1. ทิศทาง มาตราส่วน 2. ที่ตั้งความเกี่ยวพัน 3. ความเข้มของสี ขนาด 4. รูปร่างความสูงและเงา ตอบข้อ 1 ทิศทาง มาตราส่วน ชุดที่ 1 หน้า 2 จาก 4 ภูมิศาสตร์ม.2 2 7 ดาวเทียม GMS สามารถบันทึกข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่หนึ่งในระยะเวลาที่แตกต่างกันได้การโคจรของดาวเทียม GMS จึงควรมีลักษณะเช่นไร 1. โคจรช้ากว่าการหมุนของโลก 2. โคจรเร็วกว่าการหมุนของโลก 3. โคจรเร็วเท่ากับการหมุนของโลก 4. โคจรในทิศทางตรงกันข้ามกับการหมุนของโลก ตอบข้อ 1 โคจรช้ากว่าการหมุนของโลก 8. Remote Sensing มีประโยชน์ในหลายด้านยกเว้นข้อใด 1. การปริมาณน้ำฝน 2. ป้องกันการต่อตัวของพายุ 3. สำรวจชนิดของพืชที่เพาะปลูก 4. ค้นหาแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ตอบข้อ 2 ป้องกันการต่อตัวของพายุ 9. การใช้ระบบกำหนดตำแหน่งบนโกค้นหาตำแหน่งของสิ่งต่างๆจะบอกค่าเป็นอะไร 1. มุม 2. ทิศทาง 3. กิโลเมตร 4. ละติจูดและลองจิจูด ตอบข้อ 4 ละติจูดและลองจิจูด 10. ข้อใดแสดงการทำงานของระบบกำหนดตำแหน่งบนโลกได้อย่างถูกต้อง 1. สถานีควบคุมข้อมูลดาวเทียมระบบคอมพิวเตอร์ 2. เครื่องรับสัญญาณเครื่องบินสถานีควบคุมดาวเทียมมา 3. ข้อมูลดาวเทียมสถานีควบคุมเครื่องรับสัญญาณ 4. ดาวเทียมสถานีควบคุมซอฟต์แวร์เครื่องรับสัญญาณ ตอบข้อ 3 ข้อมูลดาวเทียมสถานีควบคุมเครื่องรับสัญญาณ 11. การติดต่อสื่อสารระหว่างสถานีควบคุมกับดาวเทียมในระบบกำหนดตำแหน่งบนโลกอาศัยสิ่งใด 1. คลื่นวิทยุ 2. คลื่นเสียง 3. คลื่นไมโครเวฟ 4. คลื่นอินฟราเรด ตอบข้อ 1 คลื่นวิทยุ 12. ในระยะแรกระบบกำหนดตำแหน่งบนโลกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านใด 1. การกู้ภัย 2. การทหาร 3. การเดินทาง 4. การสำรวจทรัพยากร ตอบข้อ 2 การทหาร 13. ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์คืออะไร 1. ระบบคอมพิวเตอร์ที่วิเคราะห์สิ่งต่างๆบนพื้นโลกแล้วแยกข้อมูลเป็นชั้น 2. การใช้คอมพิวเตอร์วิเคราะห์สภาพภูมิประเทศเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติ 3. การเก็บรวบรวมข้อมูลสิ่งต่างๆบนพื้นผิวโลกแล้วนำไปจัดทำแผนที่ประเภทต่าง 3. การเก็บรวบรวมข้อมูลสิ่งต่างๆบนพื้นผิวโลกแล้วนำไปจัดทำแผนที่ประเภทต่าง 4. ระบบคอมพิวเตอร์ที่บันทึกข้อมูลสิ่งต่างๆบนพื้นผิวโลกเพื่อนำไปวิเคราะห์การจัดการพื้นที่ ตอบข้อ 4 ระบบคอมพิวเตอร์ที่บันทึกข้อมูลสิ่งต่างๆบนพื้นผิวโลกเพื่อนำไปวิเคราะห์การจัดการพื้นที่ หน้า 3 จาก 4 ภูมิศาสตร์ม.2 3 14 ข้อมูลใดในระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ที่จัดอยู่ในประเภทที่แตกต่างจากข้ออื่น 1. สถานีตำรวจ 2. ทางรถไฟ 3. จำนวนประชากร 4. พื้นที่ป่าสงวน ตอบข้อ 3 จำนวนประชากร 15 ข้อใดแสดงถึงประโยชน์ของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 1. การช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัย 2. การหาพิกัดทางภูมิศาสตร์ของโบราณสถาน 3. การวางแผนป้องกันไฟป่าในอุทยานแห่งชาติ 4. การคาดการณ์ความหนาแน่นของประชากรในอนาคต ตอบข้อ 3 การวางแผนป้องกันไฟป่าในอุทยานแห่งชาติ หน้า 4 จาก 4 ภูมิ